ถึงแม้ไฟจะดับแต่ก็เอาแฟนคลับก็อยู่จริงๆนะฮะ จริงๆแล้วรู้ไหมว่าใครช่วยเราครับคุณเอียไปเหวี่ยงเข้ามาครับ ถ้าอีก5 นาทีไฟไม่ดับคุณเอียเขาจะออกจากตรงนี้เพราะว่าเขาเหวี่ยงแล้วทิ้งไว้ให้เราครับ หยอกเล่นนะ ครับ อะไรนะ ใช่อยู่ชอบอยู่กับความมืดไม่ได้เลยเราหูจับ แต่ช่วงนี้ครับไหนๆน้องก็ออกมาแล้วเพราะว่าด้วยไฟดับ เราก็ ดีใจแหละน้องเห็นเราแล้วล่ะนะครับ แล้วว่าเดี๋ยวเชิญน้องมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเชิญน้องลีโออ่ะปรบมือให้กับน้องลีโอหน่อยครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ
น้องมานี่เลย เมื่อกี้ ผมพูดอยู่พี่โอปอถามว่ารู้ไหมว่าวันนี้ใครเป็นพิธีกรเขาบอกว่าอ๋อพี่ซันน้องว่าบอกว่าไงนะพี่โอปอบอกว่าไง
ตอนแรกอะเตรียมตัวอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยแล้วได้ยินเสียงเฮ้ยเสียงคุ้นๆมากเสียงพี่ซันแล้วทีนี้พี่ปอว่าไม่ใช่เขาเปิดเพลงอัดไว้แล้วมาเปิดหรือเปล่า ผมบอกว่าโอ๊ยผมอยู่กับพี่ซันมาปีละ ผมไม่มีทางที่จะจำไม่ได้หรอกเสียงพี่ซันเนี่ย
ต้องบอกว่าโกหกเขาไม่ได้นะครับคนนี้นะเดี๋ยวช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่บอกว่า
ใช่
เป็นช่วงพิเศษแล้วก็เป็นช่วงที่น้องลีโอเริ่มประกวดร้องเพลงการที่เราจะร้องเพลงได้เก่งเนี่ย เราต้องมี ครูสอนเทคนิคพรสวรรค์ส่วนหนึ่งครูสอนเทคนิคส่วนหนึ่งครูแนะ ให้โอกาสพาไปประกวดนู่นประกวดนี่จนเราได้เข้าสู่วงการประกวดอย่างที่แท้จริงและเป็นลีโอทุกวันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ธนโชค มาพูดถึงน้องลีโอหน่อยครับอันนี้คือครูสอนร้องเพลงน้องลีโอนะ ครับ พวงที่ครูคล้องว่าที่จะให้ผมใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่ ครับเดี๋ยวให้คุณครูแหล่สองผลงานเพลงครับ
ครับก็วันนี้ดีใจนะ ผมไม่คาดคิดเลยว่าเป็นวันงานเขาเชิญมางานวันเกิดลีโอ มีคนโทรไปติดต่อมา บอกว่า เป็นงานวันเกิดมาได้ไหม ก็สงสัยจู่ๆเหมือนจู่โจมอ่ะ เราก็ปฏิเสธเนาะมาถึงนี่เห็นคุณแม่ตกใจเลยน้ำตาแทบไหล ขอบคุณมากที่แม่ดูอาจารย์มาขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอให้เลโอจงเจริญลูกนะ สิ่งไหนที่เลโอทำมาตอนนี้เลโอกำลังได้ ครูดีใจภูมิใจที่มีลูกศิษย์คนหนึ่ง ถึงครูจะไม่ทำให้เลโอโด่งดังแต่ว่ามีส่วนให้เลโอได้ เป็นเลโอมาทุกวันนี้เนาะครับเด็กคนนี้ครับยอมรับครับ ผมเห็นตั้งแต่เขา 5-6 ขวบ เป็นเด็กที่น่ารักมากครับนิสัยก็ดี ร้องเพลงก็เพราะไปที่ไหนไปประกวดร้องเพลงไปด้วยกันประจำเลยครับ แล้วเขาก็ชนะตลอดครับทั้งรุ่นเล็กด้วยกันนะ สู้เขาไม่ได้หรอกเด็กๆด้วยกัน เขามีความสามารถ ร้องเพราะไม่หนำซ้ำรูปหล่ออีกต่างหากเห็นไหม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ทุกวันนี้เลโอไปได้ดีผมดีใจครับถึงผมจะไม่มีส่วนที่จะให้เลโอ ดังเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่า ก็ดีใจได้ดีว่าลูกศิษย์เราถือว่าลูกศิษย์เราคนหนึ่งเนาะที่เราได้ สอนเขาทุกสิ่งทุกอย่างให้วิชาเขาติดตัวไป จนเขาไปได้ดีทุกวันนี้ ครู ต้อง ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะที่ผ่านมานี่ สู้กัน ทุกวิถีทางเลยครับ ทุกวันนี้เลโอไปได้ดีแล้ว ขอให้เลโอจง ดังกว่านี้อีกหลายเท่าเป็นร้อยเป็นพันเท่า ที่มีคุณแม่ดีๆทุกท่านครับทุกจังหวัดเลยครับที่มาวันนี้ ที่มีลูกชายหล่อๆนี่นะแม่เนาะ หาไม่ได้แล้วนะหาไม่ได้แล้วมีลูกชายหล่อมากครับ
ขอบคุณมาก
นี่ครับเนาะก็ครูมีอะไรมากครับดีใจครับดีใจที่ทางคุณแม่เลโอไม่ลืมครูนะขอบคุณมากครับขอให้เจริญลูกนะขอให้เจริญครับ
ขอบคุณครับ คือ คุณครูธนโชคเนี่ยผมเรียกว่าครูโชคนะฮะคือ เป็นครูที่ผมเพิ่งเริ่มเข้าวงการมาแบบประกวดร้องเพลงฝึกอะไรใหม่เนี่ยก็ได้คุณครูเนี่ยครูโชคเนี่ยท่านแบบคอยสอนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่นับหนึ่งเลยคือไปประกวดที่ไหนเนี่ยแล้วรู้สึกอุ่นใจคืออุ่นใจมากคือเป็นการประกวดร้องเพลงแต่ละครั้งเนี่ยแล้วมีครูคอยไปแบบเฮ้ยเนี่ยก่อนขึ้นนะก็ต้องแบบร้องมีติวให้ก่อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็อยู่กับครูได้ประมาณกี่ปีนะอาจารย์ 3 4 5 6 7 8 9 10 5 6 ขวบถึง12 ปีประมาณนี้ครับก็จากนั้นครับ 6-7 ปีก็จากนั้นก็ผมก็ออกมาเดินทางเดินตามความฝันหาประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วก็คือผม 6-7 ปีที่อยู่กับครูโชคเนี่ยคือผมได้อะไรหลายๆอย่างมากคือถึงครูบอกว่าจะแบบไม่ได้มีส่วนช่วยทำให้ผมดังแต่ว่าถ้าไม่มีครูในวันนั้นผมก็น่าจะ ต้องใช้เวลานานมากกว่านี้กว่าจะได้มาเจอกับแม่ๆทุกคนต้องขอขอบคุณครูครับผมขอบคุณมากๆครับ
ชื่นใจครับชื่นใจไหมครับ คือเราเองก็กว่าเราจะเติบโตได้เลี้ยงตัวผมเองด้วยผมก็เห็นน้องกับอาจารย์ แต่รุ่นที่น้องเริ่มประกวดผม ไม่ได้ประกวดแล้วผมจะยุคพี่ปอยุคนั้นครับแต่เราก็เห็นการประกวดของน้องตลอดเลยก็เห็นไปกับครูเขาจะมีครูแล้วมีลูกศิษย์ไปด้วยไปเป็นแก๊งเขาเลยตอนนั้นเป็นแก๊งเลยล่ะแล้วเด็กคนนี้เสียงดีมากนะแจ๋วเลยก็จะชอบมีลิเกด้วยเห็นเล่นลิเกด้วยยุคนั้น ใช่ไหมน้อง
ใช่
ป่านอะไรนั้น
ใช่ครับ
ก็ยินดีครับวันนี้ ใช่ครับหลายคนมากแต่วันนี้คุณครูได้มาหาน้องในฐานะลูกศิษย์แต่ประสบผลสำเร็จแล้วในอีกหนึ่งขั้นเราเองก็ชื่นใจและดีใจนะครับเพราะแล้วเดี๋ยว ช่วงต่อไปนี่ร้องเพลงใช่ไหม ครับแล้วก็เชิญคุณครูนั่งก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นภาพที่ประทับใจถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้นะครับ นะ ตอนนี้ครูยังสอนร้องเพลงอยู่ไหมครับ ก็ใครสนใจนะครับแม่ๆอยากร้องเพลงนะครับเรียนกับคุณครูได้คุณครูครับรับถึงอายุเท่าไหร่ฮะ ตั้งแต่จำเนื้อเพลงได้ สงสัยคิวจะแน่นนะฮะเตรียมนะฮะ เอาไม่แน่นะพอไปเรียนกับครูปุ๊บตามรอยน้องลีโอเลย
มายืนร้องเพลงคู่กับผมข้างๆเลยนะ
นั่นแน่ได้แบบเป็นผู้รับชมเป็น FC ดีกว่า นะครับก็ดีใจน้องและชื่นใจครับก็เป็น ผลสำเร็จของเราอีกหนึ่งขั้นกตัญญูครับทุกอย่างก็คือความกตัญญูให้พ่อให้แม่ผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังและทำให้เราได้เติบโตและประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นนะพระในบ้านผมว่าสำคัญมากนะครับแล้วก็วันนี้ครับช่วงพิเศษที่สุดที่ทุกท่าน ตั้งใจรอคอยทุกๆครั้งที่ตามเชียร์เลยแต่วันนี้ เรามาวันเกิดของน้องวันนี้ครับเชิญรับฟังงานเพลงเพราะๆจากน้องลีโอ100ผลงานเพลงครับไม่จะบอกว่า
โอ้โห
ฟังที่เนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่กลับไปบ้านฟังให้ครบ 100คุณขวัญใจฟังหรือยังครับ
อ๋อ
ของเวอร์มาลัย ขอลา เร็วๆนี้อย่าลืมรอปั่นวิวนะจ๊ะ
ไม่รอ
ติดตามได้ที่เคลื่อนไหวทุกเดือนจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังเสียงเพลงเพราะจากน้องลีโอครับผมปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ซันด้วยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ มีความสุขมากๆนะครับก็มาถึงก็มอบเพลงให้ก่อนแล้วกันนะครับเพลงนี้ วันนี้พกความสุขแล้วก็ความสุขมาให้เราทุกคนเพราะว่าวันนี้สุขใจตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วช่วงเช้าไหนใครไปบ้างขอดูมือหน่อยนะ และช่วงเย็นที่เพิ่งมาแหละขอดูด้วยครับ